เขากำลังเพิ่งเริ่มต้นชีวิตของเขา แต่ถือว่าเขาเป็นเด็กดีมาก แล้วก็ไม่เคยทำให้ปวดหัว ไม่เคยทำให้เสียใจ ไม่เคยทำให้ร้องไห้ แล้วก็หวังว่าจะ ถ้าเป็นวัยรุ่นมากกว่านี้ก็หวังว่าเขาจะยังคงเป็นแบบนี้อยู่ค่ะ ศาลก็ลงโทษอาญา2 ปีกับผู้ที่กระทำความผิดไปเนาะ
หลายคนไหมครับพี่
ก็จะมีเพจแล้วก็จะมีคนคอมเมนต์พี่ไม่ได้อยากจะทำหรอก
อืม
แต่พี่ว่าถ้าอะไรที่มันมากเกินไปอ่ะ ดาราไม่ใช่ ที่รองรับอารมณ์อ่ะ บางครั้งบางอย่างมันแรงไปอ่ะ พี่ว่ามันก็ไม่เหมาะสม ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความเมตตาน้องค่ะ เพราะว่า จริงๆเขาไม่ค่อยไปออกที่ไหน ทางรายการก็โทรมาทุกๆปีเลย <laughs> อันนี้ก็เลยบอกว่าน่าจะถึงเวลาแล้วที่แบบ ทางรายการก็มีบุญคุณกับเรา แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนหลายๆท่านก็มีบุญคุณกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยอยากจะ เหมือนบอกน้องว่าออกมาขอบคุณทุกท่านบ้าง ขอบคุณผู้ใหญ่บ้างค่ะใช่
หลายคนชื่นชมว่ายิ่งโตยิ่งหล่อพี่แอนนี่
จริงหรือเปล่า <laughs> เขาก็บอกว่าตัวเองไม่หล่อเขาว่าแบบนี้
เออ
จริงๆก่อนออกรายการกับหลังออกรายการช่วงไหนฮอตกว่ากันครับพี่แอนนี่
<laughs> ตอนนี้ <laughs>
ตอนนี้
ก็จะมีกระแสเข้ามาบ้างค่ะ แม่ก็ดีใจที่ว่าเป็นกระแสที่ดีมีชื่นชมค่ะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของไม่ใช่แค่พี่ว่าไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตา รูปร่างหน้าตามันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้มา แต่ว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ความประพฤติปฏิบัติตัวของเขาด้วย การอบรมเลี้ยงดูของเราด้วยไปพร้อมๆกันพี่ว่าค่ะใช่
พี่แอนนี่รู้สึกสบายใจไหมครับเพราะว่าอย่างน้องก็แบบช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแต่น้องดูแบบมีเขาเรียกว่าอะไรอะความคิดความอ่านที่แบบโตเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยอะไรเงี้ยครับ
พี่ว่าเพราะว่าเขาอยู่กับแม่ด้วย แล้วก็เราค่อนข้างสนิทกันมากๆเลย
อืม
คุยกันทุกเรื่อง แล้วก็พี่เลี้ยงเป็นแบบ
เป็นเพื่อน
พี่เลี้ยงเป็นคนรุ่นใหม่อ่ะ เป็นแม่รุ่นใหม่ที่ไม่คือเวลาเขาทำอะไรผิดมา
อืม
พี่จะไม่มีคำว่าดุก่อน พี่จะรับฟังแล้วถามว่าช่วยกันแก้ปัญหายังไง พี่จะไม่บอกเขาว่าต้องทำแบบนั้นต้องทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นความเข้าใจแล้วก็สายสัมพันธ์มันแน่น เมื่อสายสัมพันธ์มันแน่นแล้วมันก็จะออกมาอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะใช่
อืมอย่างตอนไปออกรายการทางพี่หนิงก็เหมือนว่าให้ขวัญถุงน้องด้วยใช่ไหมครับเออ
ใช่ค่ะ ก็เซอร์ไพรส์ซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าทางเราก็เซอร์ไพรส์รายการเหมือนกันไม่ได้บอกรายการด้วยว่าเราจะเอาพวงมาลัยไปให้ แต่ว่าทางพี่หนิงก็เซอร์ไพรส์เราเหมือนกันค่ะ ก็เก็บเป็นขวัญถุงให้น้องค่ะ เปิดบัญชีให้น้องบอกว่าอีกหน่อยต้องมีเงินเป็นของตัวเองนะ เพราะว่า อิสระทางการเงินถ้าน้องทำได้เองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาแม่หรือใครอีกหน่อยน้องจะสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยความที่น้องแบบว่าก็เก่งวิชาการด้วยแล้วก็หน้าตาดีด้วยสองเส้นนี้พี่แอนนี่เขาอยากให้ไปทางไหนมากกว่ากัน
แล้วแต่ลูกค่ะให้เขามีความสุขอันไหนที่เขาเลือกได้หมดเลยใช่วิชาการเนี่ยที่เราใส่ที่เราพยายามกันเพราะว่าหนึ่งก็คือเราอยากได้พอร์ตเราอยากให้น้องอะได้ทุนการศึกษาคือมันอาจจะไม่ได้เร็ววันนี้พรุ่งนี้แต่ว่าคือเราหวังว่าสักวันหนึ่งถ้าเราทำไปเรื่อยๆอาจจะไม่ใช่มัธยมอาจจะเป็นมหาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราเก็บพอร์ตไปเรื่อยๆก่อน
อืม
ส่วนในเรื่องของการแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราถามก็เคยถามน้องน้องบอกว่าน้องไม่ได้แบบ wanna be ขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดให้เขาทำเขาทำได้ไหมเขาทำได้ค่ะ
อืม
อืมอืม
ใช่
แต่ว่าช่วงนี้ถ้าเกิดมีงานติดต่อเข้ามาพี่แอนนี่ต้องแบบสแกนก่อนเยอะๆเลยไหมครับ อืมหรือว่ายังไม่อยากให้รับเลย
ด้วยความที่เราอยู่วงการนี้มานานเรารู้ว่าการเริ่มต้นสำคัญที่สุด
ค่ะ อืม
เริ่มต้นและก็ประคองตัวแล้วก็ทำตัวประพฤติตัวในวงการยังไงคือเราเนาะเราเจอมาหมดแล้วอะเราก็เลยรู้ว่าเราควรถ้าน้องจะอยู่ในวงการบันเทิงจริงๆพื้นฐานต้องทำยังไงบ้างอาจจะไม่ได้แบบว่าไปสเปะสปะอย่างเงี้ยค่ะก็ถึงต้องแน่นต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลอะไรประมาณ
จ้ะ เออ
จริงๆมีผู้ใหญ่ทาบทามมาหรือยังครับพี่แอนนี่ว่าแบบให้มาเซ็นสัญญานั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยครับ
เนี้ยค่ะ แอบมี
<chuckles> แอบมี
<chuckles> ใช่ค่ะแต่ว่ายังคือเรา
เออ
ขอแม่แอนมั่นใจก่อนถ้ามั่นใจแล้วจะได้บอกพี่ๆค่ะกลัวเดี๋ยวพูดไปแล้วเดี๋ยว
อืม อืม
ท่าน say no ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวหน้าแม่แอนหน้าแตก <chuckles>
เอ อพี่แอนห่วงไหมครับ ห่วงน้องไหมจริงๆแล้วอะ
ห่วงน้องไหม
อืม ไม่หวงเพราะว่าเขายังไงเขาก็ต้องมีชีวิตเป็นของตัวเองอยู่แล้วก็อย่างที่บอกขนาดเรื่องเงินน่ะพี่ยังบอกว่าให้เขามีอิสระจงมีอิสระทางการเงินคือแม่น่ะคงคือแม่ให้หาให้ได้แต่ว่าคงจะไม่ตลอดไปแต่ถ้าเขาทำอะไรได้ด้วยตัวเองอะเขาจะมีความสุขเขาจะได้ตัดสินใจได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ห่วงเลยค่ะ
กระแสเขาค่อนข้างจะดีแล้วพอทีนี้เขาปรับตัวหรือเขามี
อืม
feedback อะไรให้แม่เห็นบ้างไหม
เขาเห็นข่าวตัวเองเขาบอกว่าแม่ผมไม่ได้อยากดังเขาก็พูดแบบนี้เขากลัวว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะเปลี่ยนไปไหม
อืม อืม
สิ่งที่เขากลัวมันไม่เหมือนเราเราไม่รู้เนาะเขากลัวว่าแบบเพื่อนๆจะเปลี่ยนไปไหมเพื่อนจะแบบเห็นเขาเป็นอย่างนี้แล้วเพื่อนจะไม่เข้าใกล้เขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนก็เลยอธิบายให้ลูกเข้าใจว่าในเรื่องของชื่อเสียงอะมันไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อน เพื่อนถ้าเขารักเราถ้าเขาอยากอยู่กับเราเป็นเพื่อนกับเรา มันไม่เกี่ยวเลยว่าเราเป็นใคร
แสดงว่าเขาไม่ได้กลัวตัวเองเปลี่ยนไปแต่เขากลัวเพื่อนรอบข้างเปลี่ยน
เขากลัวเพื่อนเปลี่ยนไปเพราะว่ายังไงเขาก็รักเพื่อนอยู่แล้ว
เออ เออ อย่างการแสดงเขาชอบไหมพี่แอน
คือดราม่านี่นะก็ดราม่ากับพี่ประจำอะนะ อยากจะบอกว่าการแสดงน่าจะได้เขาเรียกว่ารางวัลตุ๊กตาทองตั้งแต่เด็กแล้วแหละ
เช่นยังไงบ้างคะเช่นยังไงบ้างเช่นยังไงบ้างเวลาเขาดราม่ากับพี่แอนนี่
ฮะ สมัยตอนเด็กๆร้องไห้ไปดูกระจกอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออดูกระจกร้องไห้
ดูกระจกร้องไห้พี่ก็แบบเออเนาะดีเนาะเออได้
เออ
มีแววมีแวว
อยู่วีแวววีแวว
แล้วอย่างโตขึ้นมาเขาแบบฉายแววอีกไหมฮะพี่แอนนี่
พี่ว่าเขาเล่นได้เพราะว่าอย่างเวลาโรงเรียนให้เขาทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาทำได้แล้ว
อ่าอ่าอ่า
อืม
เขาทำได้ดีไม่ว่าจะเป็น
อืม
ตัวของการแสดงหรือเขาชอบในเรื่องของการตัดต่อภาพยนตร์
เออเออเออ
ตอนเนี้ยคือมันมีเวลาวิชาเสรีอะค่ะมันมีให้เลือกเยอะเขาก็จะมีการแบบตัดต่อภาพยนตร์การทำแอนิเมชันการทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เขาทำได้หมดอะเออพี่
อืม
แสดงว่าเขาก็สนใจเบื้องหลังด้วย
ว่าโอเค เบื้องหลังด้วยค่ะใช่
อืม ก็ควบหมดเลยวิชาการเบื้องหน้าเบื้องหลังเอาให้หมด
เพราะว่าพี่บอกเขาว่าลูกเห็นโควิดไหม
อ๋อ
เห็นไหมว่าโควิดทำให้โลกนี้เป็นยังไงบ้าง
เออ
อาชีพเดียวไม่พอ
อืม
จงมีแบบว่าคือใช่ความฝันอะอยากเป็น Illustrator จริงแต่ว่าอยากให้ลูกอะมอง choice 1 choice 2 choice 3ไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบเกิด choice ไหนบางวันมัน fail ไปอะเรายังมีอีกขาหนึ่งรองรับชีวิตเราอยู่แบบเนี้ยค่ะใช่
อืมแม่ครับนะตอนนี้ชีวิตความเป็นอยู่มันดีขึ้นไหมโอเคขึ้นไหมครับ
พี่เป็นคนประหยัดมากแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือยแล้วไม่ได้ซื้อเราสองคนแม่ลูกเป็นคนไม่ได้คือไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้กินหรูอยู่แพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยู่ตามธรรมดาไม่ช่วงไหนไม่มีงานเราก็
อืม อืม อืม
ประหยัดช่วงไหนมีงานเราก็เก็บแบบเนี้ยค่ะใช่
อืม อืมอืมอืมแล้วเรื่องการเรียนของน้องวางแผนไว้ยังไงบ้างเพราะมันต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ก็อย่างที่พี่บอกค่ะตอนเนี้ยเราพยายามเก็บในเรื่องของพอร์ต academic ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเราก็จะยื่นขอไปเรื่อยๆอะค่ะยื่นขอทุนอย่างตอนนี้น้องกำลังจะขึ้นม3มัน
อืม
อืม
ก็จะมีแบบทุนม4 5 6อย่างเงี้ยค่ะก็จะพยายามไปยื่นขอตามโรงเรียนต่างๆเราก็แต่ว่าเราก็ต้องเก็บพอร์ตให้แน่นก่อน
อืม
ก็อย่างที่บอกว่าคือพี่อะไม่ได้มีงานเยอะแยะมากมายแต่พี่ก็มีแบบขายของเอยเป็นนายหน้าเอยไป
อืมอืมอืม
ทำอะไรหลายๆอย่างอะค่ะก็เก็บเล็กผสมน้อยเอาแล้วก็พยายามมองในเรื่องของการขอยื่นขอทุนมากกว่าถ้าขอทุนไม่ได้ไม่เป็นไรมันก็จะมีในเรื่องของการสอบเทียบเช่นGED หรือว่า IGCSE ซึ่งสมัยเนี้ยก็เป็นสมัยใหม่แล้ว
อืม
มันไม่ต้องเรียน full time 4 5 6 แล้วสอบเทียบก็ได้ซึ่งมันก็จะเป็นในเรื่องของอเมริกาหรือ UK เราก็เรียนแค่ติวแค่ปีเดียวแล้วเราก็สอบเราก็อาจจะถ้าน้องสอบผ่านก็ภายใน1ปีน้องก็จบม6ได้แบบเนี้ยค่ะ
อืม
แสดงว่าเราค่อนข้างมีความกังวลนิดหน่อยว่าก็ต้องเตรียมแผนสำรองไว้เพราะว่าถ้ายื่นขอทุนไม่ได้ก็ต้องไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ค่ะพี่จะคิดเยอะน้องทีบอกว่าแม่ You นี่เป็นคนคิดมากเนาะ
อืม
คือแบบ you ต้อง relax บ้างนะอะไรเงี้ยบอกโอ๊ยไม่ได้หรอกลูกเพราะว่าลูกมีแม่คนเดียวอ่ะแล้วแม่ต้องเป็นคนที่ตัดสินใจทุกอย่างในชีวิตตอนเนี้ยต้องปูพื้นฐานให้ลูกอ่ะมันไม่มีพี่ไม่มีคู่เขาเรียกว่าอะไรคู่ช่วยคิด
เออ อืม อืมอืม
พี่ต้องคิดคนเดียวหมดเลยทำอะไรคนเดียวหมดเลยเพราะฉะนั้นต้องวางแผนแล้วโอเคเขียนแผน
เออ อืม
plan B
อืม
plan A สมมุติอันนี้ fail อ่ะโอเคงั้น plan B support แบบเนี้ยค่ะใช่
อย่างน้องเขาก็เข้าใจใช่ไหมครับเพราะเหมือนกับเราวางแผนทุกอย่างในชีวิตเลย
พอเราวางแผนปุ๊บเราคุย
อืม
เลยบอกลูกโอเคนะช่วงนี้แบบช่วงนี้งานมันน้อยนะช่วงนี้ขายของไม่ค่อยได้นะโอเคนะเราต้องประหยัดกันหน่อยนะโอเคแล้วถ้าเกิดว่าเราจบม.3แล้วเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้ทุนอีกเนี่ยแม่ว่าแม่อาจจะลำบากหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างนี้เราเป็นสอบเทียบแล้วเป็นอย่างนี้ได้ไหมหรือว่าทำแบบนั้นได้ไหมคุยกันตลอดค่ะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะไปยัดแผนเราให้เขาคือค่อยๆกล่อมเกลาเกลี้ยกล่อมกล่อมเกลี้ยเข้ามาเรื่อยๆ
อ่าอ่าอ่า <chuckles> เออ
เรียกว่าก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะก็ดีขึ้นเรื่อยๆหวังว่าจะดีไปเรื่อยๆ
เออ
แม่ภูมิใจกับตัวลูกขนาดไหน
ตอนนี้พี่ว่ามันยังไม่ใช่ที่สุดเนาะ ปอมก็ยังเป็นแบบเขากำลังเพิ่งเริ่มต้นชีวิตของเขาแต่ถือว่าเขาเป็นเด็กดีมากแล้วก็ไม่เคยทำให้ปวดหัวไม่เคยทำให้เสียใจไม่เคยทำให้ร้องไห้ แล้วก็หวังว่าจะ ถ้าเป็นวัยรุ่นมากกว่านี้ก็หวังว่าเขาจะยังคงเป็นแบบนี้อยู่ค่ะ
พี่อันถามอีกเรื่องหนึ่งที่ชนะคดีใช่ไหม
อืม
เออเป็นไงบ้างครับ
ก็เอาจริงๆอ่ะ ศาลก็ลงโทษอาญา2 ปีกับผู้ที่กระทำความผิดไปเนาะ
หลายคนไหมครับพี่
ก็จะมีเพจแล้วก็จะมีคนคอมเมนต์คนคอมเมนต์เนี่ย
อืม
อาจจะต้องแบบค่อยๆรอเพราะว่ามันจะต้องทีละคนทีละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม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 
ก็พี่อะไม่ได้อยากจะทำหรอกแต่พี่ว่าถ้าอะไรที่มันมากเกินไปอะดาราไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์อะว่าบางครั้งบางทีไม่ได้อยากได้เงินทองอะไรจากเขามากแบบมากขนาดนั้นแต่พี่ว่ามันเป็นให้เขาได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยเราอย่าไปทำอย่างงี้กับบ่อยๆมันระบายได้แหละดาราหรือว่าคนสาธารณะมันก็ด่าได้แหละแต่ว่าบางครั้งบางอย่างมันแรงไปอะพี่ว่ามันก็ไม่เหมาะสม
ระบาย อืม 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 หลังจากนี้มีอีกไหมพี่มีอีกล็อตหนึ่งไหมครับหรือว่าหมดละ
ตอนนี้ยังไม่มีใหม่ค่ะก็ถือว่าก็ไม่อยากให้มีอย่ามีเลยเพราะว่ามันก็เหนื่อยทั้งเขาทั้งเราอะค่ะใช่
เออ อืม ก็คิดว่าให้เป็นเคสตัวอย่างเนาะ
ให้เป็นเคสตัวอย่างใช่ค่ะแต่อยากจะบอกว่าคือ พี่เอาจริงนะพี่ไม่ไกล่เกลี่ยพี่ไม่ยอมความไม่
อืม ไม่รับกระเช้า
<chuckles> ไม่รับแบบใต้โต๊ะหรือคำขอโทษอย่างบางคนบอกว่ารับคำขอโทษเป็นเงินสดมันแปลว่าพี่ก็เพิ่งรู้ว่ามันแปลว่า
อืม
ไกล่เกลี่ยแล้วคุณก็เอาตังค์มาให้ฉันแล้วก็จบกันไปแต่สำหรับพี่อะคุณต้องได้รับโทษเมื่อได้รับโทษแล้วเนี่ยคือถ้าเขาจะทำพี่อีกทีนึงเขาต้องคิดละ
อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะใช่